FC ศาสตราจารย์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย แฟนตัวยงอย่างฉันจะพลาดได้ยังไงว่าหมอเกศจับตาว่าจะไปอยู่ไหน หลังจากที่ไม่ได้เป็นประธานกรรมาธิการอวเหมือนที่ฉันตั้งใจไว้ คือฉันตั้งใจอยากผลักดันให้หมอเกศช่วยดูแลนักวิชาการ หลักสูตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทปริญญาเอกต่างๆ ควบคุมคุณภาพหน่อย งานวิจัยต่างๆ ตีพิมพ์ในระดับนานาชาติยังไง TCI ยังไง วารสารต่างๆ ที่ได้ตีพิมพ์คุณภาพมันจะเป็นยังไง งานวิจัยที่ทำกันมาอย่างยากเย็น มันจะเอาไปไว้บนหิ้งอย่างเดียวไม่ได้ อยากจะให้หมอเกศผลักดันตรงนี้ แต่ไม่เป็นไร หมอเกศศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสวที่ได้มาเป็นคะแนนอันดับหนึ่งแบบแลนสไลด์ท่วมท้นถล่มทลายแบบแลนสไลด์ ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ของคะแนนก็คือหมอเกศก็คือ เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเกือบ 20 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันต้อง FC อยู่แล้ว ฉันระบอบประชาธิปไตย คนมาเป็นอันดับหนึ่ง ฉันต้องอวยยศอวยอะไรให้อลังการอยู่แล้ว แต่ว่าหมอเกศก็คือจะได้ไปพัฒนาชาติในส่วนของสองกรรมาธิการก็คือกรรมาธิการเศรษฐกิจ ก็คือหลังจากนี้ เสือตัวที่ห้าอะไรไม่ต้องแล้วค่ะ อเมริกาต้องร้องไห้ รัสเซียต้องโศกเศร้า จีนต้องเป็นลม เพราะเศรษฐกิจเมืองไทยจะขึ้นอันดับหนึ่งของโลก จะเป็นเจ้าแห่งโลกใบนี้ เพราะหมอเกศมาแล้ว เตรียมเลย เกียมเกียมเลยนะคะ ร้อยพ่อใหญ่โทนี่ไม่เท่าหมอเกศหนึ่งคน ฉันบอกเลยตรงนี้ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า อีกคณะหนึ่งคือการบริหารราชการแผ่นดิน ฉันบอกเลยว่าการปฏิรูป horizontal management จะเกิดขึ้นในรัฐบาลที่มีหมอเกศเป็นกรรมาธิการและเป็นสว เราเนี่ยบริหารแบบ vertical management มาตั้งแต่รัชกาลที่ 5 จะเปลี่ยนเป็น horizontal แบบบูรณาการ เพราะหมอเกศมาแล้ว จับตาดูการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยมือของศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย ใคร love หมอเกศขอหัวใจ #หมอเกศ number one #หมอเกศสวยมาก #สวนางฟ้านางสวรรค์จุติลงมา #ศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย ใครพิมพ์ตกแม้แต่ประโยคเดียว ไม่ต้องอยู่ในประเทศนี้ออกไปเลยค่ะ ออกไปเลย เข้าใจไหม